ชาวบ้านคิดอย่างไร กับเรื่องนี้ครับที่ ท่านหัวหน้าป่าไม้ลงมาในเรื่องนี้ครับ
คือท่านป่าไม้คุณเชิดที่ท่านมาเกี่ยวกับการประชามติว่าจะให้เป็นป่าอุทยานของแห่งชาติหรือไม่เนี่ยคือชาวบ้านกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเลยพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นหรือปกครองต่างๆเนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าไม่เอาที่ไม่เอาตรงนี้เพราะหนึ่ง
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาอนุรักษ์ป่าเขาทลายเนี่ย
ครับ
จากที่เป็นป่ามีแต่ไฟดิบมากมายเนี่ยจนต้องเป็นป่าอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
นะแล้วมีสัตว์ต่างๆนานาพันธุ์มากมายมีทรัพย์สินที่เป็นมรดกของประเทศไทยของโลกเลยก็ได้นะ
ครับ โอ้ ครับ
อยู่ในป่าไม้มากมาย
ครับ
นั้นชาวบ้านเนี่ยเขาจะขึ้นไปชมหรือไปเก็บกินอะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นวิถีชีวิตฉะนั้นถ้าเกิดว่าอนุญาตไปเป็นป่าอุทยานเนี่ยวิถีชีวิตมันจะเปลี่ยนไป
ครับ ครับ ครับ
เขาถึงไม่เห็นด้วยครับ
ครับแล้วชาวบ้าน ลงความเห็นกันว่ายังไงครับ
ชาวบ้านที่มาประชุมทั้งหมดเนี่ยประมาณ80 เสียงเนี่ยลงประชามติเลยว่าไม่รับให้เป็นป่าอุทยาน80 เสียงเต็มครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับครับ
จะมีในเอกสารนะครับท่านดูของป่าไม้เฉพาะในเขาทลายนะครับ แต่มันเป็นชาวบ้านสตก2และทำกินโดยที่มีการเกินเขตเข้าไปอะไรเนี่ยมันก็มีอยู่ในนั้นนะคือก็รวมไปเนี่ยมันประมาณที่ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็คนที่เรียกหมอโตเลย ฉันอยู่มา10 ปี 20 ปีแต่ผมก็กองการเนี้ยนะป่าไม้เนี่ย อุทยานเนี่ยก็คือกรมทรัพยากรกรม สิ่งแวดล้อมนะที่ แล้วพื้นที่ส่วนที่ไม่ได้การพัฒนาเป็นของป่าไม้เนี่ย อนาคตเขาจะออกเป็นปชช ในการประชาคมเนี่ย ได้ประชาคมมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับ โดยใช้ การประชาคมที่ อบต.วังใหม่ อบต.ซึ่งมีพื้นที่ติดเขาทลายทั้ง3อบต.นะครับ ผลลงมติในครั้งนั้นผมก็ไปด้วยให้ประกาศเป็นป่าอุทยานแห่งชาตินะครับ อบต.เขาวง ได้เลยนะได้เลยนะ